สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์วันดีพามาชมวิธีซอยผมนะครับทรงทวิกกี้นะครับสวยๆนะครับ เป็นคลิปเต็มนะครับ คลิปเต็ม 5 นาทีนิดๆนะครับ เทคนิคการซอยแบบนี้ก็ใช้เวลาไม่มากนะครับ มาชมกันนะครับ อาจารย์วันดี ขึ้นทรง ที่กรอบด้านหลังก่อนนะครับ กำหนดความยาวที่ด้านหลังอยู่ที่ใต้ขอบผมประมาณนิ้วมือหนึ่งนะครับ นิ้วมือเรานะครับ ตัดเป็นซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ เป็น V คว่ำนะครับ ขึ้นจากช่อล่างก่อนนะครับ ตัดซ้ายขวาซ้ายขวาดูตามในคลิปได้เลยนะครับ เป็น V คว่ำนะครับ นะช่อนี้ก็ตัดจากล่างขึ้นบนนะครับ เป็นเหมือน V คว่ำนะครับ เวลาตัดทีละช่อนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาแบ่งผมมาลงมาทีละชั้นนะครับ อาจารย์วันดีแบ่งผมไม่ได้ปักกิ๊บนะครับ แบ่งผมหวีหลบไว้แล้วก็ดึงลงมาทีละชั้นละชั้นนะครับ จะตัดเหมือนเป็นบ๊อบสไลด์นะครับ ด้านหลัง แต่ทรงผมที่เสร็จแล้วจะเป็นผมทุยๆนะครับ ซอยเปิดหูนะครับหวังหูไว้จอนนะครับ เป็นทวิกกี้สั้นนะครับ ดูตามในคลิปได้เลยนะครับ อาจารย์วันดีทำให้ดูช้าๆนะครับ ดูเทคนิคการ ซอยผมสไตล์อาจารย์วันดีนะครับ ใช้เวลาไม่มากนะครับ วิธีซอยทรงแบบนี้นะครับ ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนิดๆนะครับ คลิปนี้นะครับ คลิปเต็มนะครับ อาจารย์วันดีทำให้ดูละเอียดนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาควงหูนะครับ ซอยเปิดหูนะครับ ไว้จอนนะครับ อาจารย์วันดีกำหนดความยาวที่ชิดใบหูนะครับ ผมที่ยาวหนาก็จะตัดออกกำหนดความยาวไว้ให้เข้ารูปเข้าทรงก่อนนะครับ พอเหลือบางแล้วเราถึงค่อยควงกรอบผมนะครับ เวลาเราควงกรอบผมจากช่วงจรนะครับ ไปหาด้านหลังใบหูหาท้ายทอยนะครับ จะอยู่นอกกรอบผมนิดนึงนะครับ ถ้าเราซอยเข้าไปในกรอบผมทรงจะไม่สวยนะครับ นะช่อที่2ที่3ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ แบ่งผมลงมาทีละชั้นบางๆนิดเดียวนิดเดียวนะครับ อาจารย์วันดีแบ่งผมไม่ได้ปักกิ๊บนะครับหวีผมหลบไว้นะครับ ฉีดน้ำให้เปียก แล้วก็แบ่งลงผมลงมาลงตัดทีละชั้นละชั้นนะครับ ตามในคลิปได้เลยนะครับ อาจารย์วันดีทำให้ดูช้าๆทำให้ดูละเอียดนะครับ แบ่งผมลงมาทีละชั้นละชั้นนะครับ ทรงผมก็จะออกมาเป็นทรงเลยนะครับ ซ้ายขวาทำเหมือนกันนะครับ ด้านซ้ายด้านขวา คลิปนี้คลิปเต็มนะครับ อาจารย์วันดีทำให้ดูละเอียดนะครับทำให้ดูช้าๆไล่ลงมาทีละชั้นละชั้นกำหนดความยาวไว้ที่ชิดใบหูนะครับ ทรงนี้ก็สวยเก๋ดูดีมีสไตล์นะครับ ลูกค้าใช้บริการกันเยอะอยู่นะครับ ด้านซ้ายด้านขวาทำเหมือนกันนะครับกำหนดความยาวไว้ที่ตรง ชิดใบหูนะครับ ส่วนที่เกินใบหูอาจารย์วันดีจะตัดออกเลยนะครับ ความยาว เสร็จแล้วก็จะควงรอบ มาหาจรนะครับ จรปัดไปด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัดออกนะครับ แล้วก็ควงไปด้าน หลังใบหูไปหาท้ายทอยนะครับ ส่วนที่เกินจะตัดออกเลยนะครับ ไม่ควงเข้าไปในกรอบผมนะครับ ทรงจะไม่สวยนะครับ เท่านี้ผมก็จะเริ่มออกมาเป็นทรงแล้วนะครับ ตรงจุดที่สถานที่ถ่ายทำคลิปนี้เป็นจุดบริการตัดผมฟรีนะครับ ฝึกอาชีพตัดผมกับอาจารย์วันดีก็จะได้ตัดผมจริงตั้งแต่ฝึกวันแรกนะครับ บริการตัดผมฟรีทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลปากช่องนานานะครับ มาชมกันนะครับ เป็นทรงทวิกกี้นะครับทวิกกี้สั้นนะครับ ทำแบบไหนให้ง่ายทำแบบไหนให้ออกมาได้เร็ว ทำแบบไหนซอยแบบไหนแล้วทรงผมออกมาถูกใจลูกค้านะครับมาชมกันนะครับ อาจารย์วันดีทำให้ดูช้าๆนะครับ แบ่งผมลงมาทีละชั้นละชั้นนะครับแบ่งผมบางๆทีละนิดละนิดนะครับ ผมด้านหน้าก็จะเทเฉียงมาด้านหน้าด้านช่วงมาหาจอนด้านหน้านิดนึงนะครับ ส่วนที่เกินใบหูเราจะตัดออกดูตามในคลิปได้เลยนะครับอาจารย์วันดีทำให้ดูช้าๆทำให้ดูละเอียดนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้อาจารย์วันดีนะครับ ร้านอาจารย์วันดีอยู่อำเภอปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ นะฝึกอาชีพตัดผมกับอาจารย์วันดีก็จะได้ ตัดผมจริงตั้งแต่ฝึกวันแรกนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับเป็นจุดบริการตัดผมฟรีอยู่จุดนี้นะครับ อาจารย์วันดีจะพาทีมงานช่างฝึก อาชีพตัดผมกับอาจารย์วันดีออกมาบริการอยู่จุดนี้นะครับ ผ่านไปผ่านมาแวะใช้บริการกันได้นะครับ ผมด้านหน้าอาจารย์วันดีจะตัดเชื่อมมาหาด้านข้างนะครับมาหาช่วงจรนะครับ เทมาด้านข้างนิดหน่อยนะครับแต่เป็นตัดผม แบบพอดีทรงเลยนะครับไม่ได้ ด้านหน้าไม่ได้เทยาวนะครับ ได้ทีละชั้นละชั้นนะครับเสร็จแล้วก็ เช็คปลายผม ให้ซอฟขึ้นละมุนขึ้นด้วยกรรไกรฟันปลานิดหน่อยนะครับไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าอาจารย์วันดีตัดเข้ารูปเข้าทรงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทรงนี้ก็สวยเก๋ดูดีมีสไตล์นะครับเวลาลูกค้าไปสระผมเองก็จะดูแลง่ายนะครับ ตัดพอดีพอดีทรงเลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้อาจารย์วันดีนะครับ นะทรงนี้ก็สวยเก๋ดูดีมีสไตล์นะครับ นักเรียนต่างจังหวัดมีที่พักให้ฟรีนะครับถ้ามาฝึกอาชีพตัดผมกับอาจารย์วันดีนะครับ นะ 0817094645 เบอร์โทรไลน์อาจารย์วันดีนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับ นะทรงนี้ก็สวยนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ